หนุ่มเมืองปากน้ำโคตรเฮง ซื้อหวยครั้งแรกในชีวิต ถูกรางวัลที่หนึ่งรวย สามสิบ ล้าน วันที่ สิบหก ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งห้า ล่าสุด เฟซบุ๊กเพจ ข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ได้โพสต์ชายผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นจำนวน ห้า ใบ ได้รับเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่โรงพัก พร้อมกับถ่ายภาพคู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมระบุข้อความว่า คนสมุทรปราการเฮง ซื้อหวยครั้งแรกในชีวิต ห้า ใบ ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเหนาะๆ สามสิบ ล้าน มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองสมุทรปราการ ยินดีด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด